นอกเหนือจากนี้นะครับทาง ไอแบงค์ เองก็ได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบภัยจากโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะด้วยครับ จากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาทางธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ ไอแบงค์ นะครับก็ได้มีการเตรียมการให้การช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ตลาดมูโนะโดยได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโกดังพลุระเบิดบ้านมูโนะนราธิวาสผ่อนปรนการชำระหนี้ให้กับลูกค้าสินเชื่ออุปโภคบริโภคทั้งแบบมีหลักประกันและแบบไม่มีหลักประกันรวมถึงสินเชื่อธุรกิจแบบมีกำหนดระยะเวลาด้วยการพักชำระหนี้เงินต้นให้ชำระเฉพาะกำไรเป็นเวลาไม่เกินหกเดือนนะครับโดยให้ขยายระยะเวลาออกไปไม่เกินระยะเวลาที่พักชำระแล้วก็ยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดที่เกิดขึ้นทั้งจำนวนจนถึงวันที่ปรับปรุงบัญชี
โดยลูกค้านะคะที่ได้รับผลกระทบสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือได้ที่ ไอแบงค์ ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน ไอแบงค์ หนึ่งสามศูนย์สอง หรือทางแชท Messenger นะคะ Islamic Bank of Thailand ไอแบงค์ at ไอแบงค์ ดอท ที เอช และทาง ไลน์ นะคะ ไอแบงค์ สี่ อ at ไอแบงค์ นะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าทางธนาคารต่างๆเนี่ย
ค่ะ
วันที่ท่านรองนายกได้ลงพื้นที่ไปที่นราธิวาสเนี่ยพวกผมก็ได้ติดตามไปด้วยก็เห็นว่ามีทั้ง
อืม ยังไงคะ
ไอแบงค์ นะมีทั้งธกสมีทั้งออมสินรวมถึงธนาคารกรุงไทยด้วยที่ไปออกบูธที่จะรับลงทะเบียนแล้วก็ออกสินเชื่อต่างๆที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยให้กับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ